องค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรสร้างทีมอสม.ไรเดอร์ขับขี่มอเตอร์ไซค์ส่งยารักษาโรคให้ผู้สูงอายุผู้ป่วยถึงบ้าน กองสาธารณสุของค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรภายใต้นโยบายของพันตำรวจเอกกฤษฎา ภัทรประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรที่มุ่งเน้นการใส่ใจดูแลสุขภาพของประชาชนในทุกเพศทุกวัยจึงมอบนโยบายให้กับนายปัญจยาแก้วผู้อำนวยการกองสาธารณสุขเพื่อให้อสม.และหมออนามัยในรพ.สต.ที่อยู่ในสังกัดทั้ง 80 แห่งให้ความสำคัญเป็นพิเศษกับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงดูแลใส่ใจอย่างทั่วถึงจึงได้ลงพื้นที่ร่วมกับจ่าเอกสมชายอิศรานุกูลรองปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรและคณะในการตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจกับทีมงานอสม.ไรเดอร์ของรพ.สต.หนองหัวปลวกตำบลไผ่รอบอำเภอโพประทับช้างจังหวัดพิจิตรที่มีนายอำนาจชูตระกูลผู้อำนวยการรพ.สต.บ้านหนองหัวปลวกและนายจรัญดีไทยกำนันตำบลไผ่รอบพร้อมด้วยทีมงานอสม.ไรเดอร์ร่วมให้การต้อนรับ
ที่รพ.สต.บ้านหนองหัวปวกของเรานะครับ ก็เป็นนวัตกรรมที่ต้องขอบคุณพี่ๆอสม.นะครับที่คิดนวัตกรรมในการที่จะส่งยาให้กับผู้ป่วย ยาในที่นี้คือยาโรคประจำตัวนะครับ ไม่ใช่ยาบ้ายาเสพติดนะครับ ให้กับผู้ป่วยซึ่งตอนนี้รับผิดชอบอยู่ประมาณเกือบๆ40 คน ซึ่งก็จะเป็นกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงเนาะก็ไกลที่สุดนะครับอยู่ที่ 7 กิโลนะครับ ก็อสม.ของเรานะครับได้สมัครเข้ามาแล้วก็อาสาที่จะไปส่งมอบยาให้กับผู้ป่วยทั้งหมดนะครับ แล้วก็จะมีการอธิบายนะครับโดยเจ้าหน้าที่ ว่ายาตรงนี้กินอย่างไรนะครับ เพื่อให้อสม.ไปบอกต่อกับผู้ป่วยที่อยู่ที่บ้าน กระเป๋าเขียวๆที่เห็นนะครับ อันนี้เป็นความร่วมไม้ร่วมมือของอสม.เป็นเงินของกองทุนของชมรมของเราเองเนาะไม่ได้ว่าใช้เงินจากอะไรเลยนะ เป็นเงินกองทุนของอสม.ที่ร่วมบริจาคกันเพื่อให้ยามีคุณภาพนะครับ เพราะว่าจากที่ผอ.ได้บอกไปแล้วเนาะว่าทีแรกอาจจะเป็นแค่ถุงยา อาจจะเจอแสงเจอแดดเจอฝนเปียกได้ ก็เลยอสม.ก็เลยเสนอมาเป็นเหมือน ส่งอาหารไรเดอร์นะครับ เพื่อให้คุณภาพของยานะครับ ไม่ถูกแสงไม่ถูกแดดนะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งดีๆของชาวหนองหัวปวกบ้านเล็กๆนะครับ แต่ว่ามีกิจกรรมที่น่ารักแล้วก็ที่น่าประทับใจให้กับชุมชนชาวหนองหัวปวกครับ
โรคไตโรค SLE แล้วก็สโตรกแล้วก็ทำให้เป็นเขาเรียก CVA ก็คืออัมพฤกษ์ข้างซ้ายนะข้างนี้นะการทำกิจวัตรประจำวันการเคลื่อนไหวก็คือจะทำได้ยาก
อืมอืมอืม เนี่ยคนพิจิตรเรายังอีกเยอะ แบบนี้อีกเยอะ นะ นะ หายไวๆนะ แล้วยาต้องกินให้หมดนะ
ครับผมนายจรัญ ดีไทยนะครับเป็นกำนันตำบลไผ่รอบอำเภอช้างจังหวัดพิจิตรนะครับ ก็เห็นภาพของอบจลงพื้นที่เกี่ยวกับไรเดอร์นี่ ผมว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีเลยครับ เพราะว่าการที่มีไรเดอร์แล้วส่งยาถึงผู้ป่วยเนี่ยเพราะผู้ป่วยไม่สามารถที่จะไปหาหมอหรือจะไปรับยาได้ด้วยตัวเองบางทีรถลาก็ไม่มีส่วนมากจะเป็นผู้สูงอายุ ส่วนมากแล้วลูกหลานจะไม่ค่อยอยู่บ้าน เวลาถึงรับยาลูกหลานหาไม่เจอบางทีลูกหลานไม่อยู่นี่เนี่ยปัญหาตรงนี้แหละบางทีต้องจ้างคนไปอีก มีไรเดอร์ถึงที่มันก็เป็นสะดวกกับ ผู้ป่วยเลยโดยตรงเลย ก็เป็นโครงการที่อบจจังหวัดทำหน้าที่ได้ดีสุดแล้วครับ ก็อยากให้มีทุกพื้นที่ครับ
หนูชื่อนางสาวกาญจนาแก้วทองดีค่ะ เป็นอสมของรพสตบ้านหนองหัวปวกประจำหมู่ 14 ค่ะ มีความรู้สึกยินดีมากเลยค่ะ ที่มาเป็นอสมไรเดอร์ค่ะ เพราะว่าผู้ป่วยบางคนเขาไม่มีญาติพี่น้องพาไป ไม่มีรถไม่มีใครที่จะสะดวกพาไปได้ หนูต้องเป็นคนรับผิดชอบตรงนี้เองค่ะ มันก็มีมั่งนะคะ ความลำบากคือถนนหนทางมันจะเละหน่อย แต่ว่า พอเราทำแล้วเราจะมีความภาคภูมิใจที่ว่าเราได้ทำได้ช่วยเหลือผู้ป่วยตรงนี้ค่ะ